คือมีอากาศ
อันนี้เราอยู่ในประกันไหมคะ
มีครับมันไม่เสียไม่อะไรครับตอนนี้มันไม่เสียนะครับไม่เป็นไรถ้ามันเสียมีประกันอยู่ครับ
อ๋ออ่าครับ
ประกันกี่ปีคะ
ตัวนี้เครื่องประกันปีเดียวครับ
อ๋อประกันปีเดียว
ครับเอาพี่ค่อยๆเปิดน้ำ ค่อยๆเปิด นิดเดียว เปิดอีกเปิดให้มันไหลมายังไม่มา คือเปิดล่อน้ำมันมาครับ
บ่ รู้มันเหลือบ่ได้ลองเปิดเบิ่งทั้งสองอันแม่บ้าง
ครับ
แต่บ่มี
พูดได้อยู่ได้อยู่ไหม
แต่บ่มีเดี๋ยวให้ลูก
เบาๆเบาๆ
โอ้โอ้ อันนี้เราเปิดน้ำ
เปิดไล่อากาศครับให้น้ำมานี่เลยครับ
โดนสายอะไรไม่เป็นไรเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาปิดเลยพี่ปิดเลย ไม่เป็นไรครับพวกนี้ไม่เป็นไรเครื่องมันดูอยู่กับน้ำอยู่แล้วครับ เปิดเลยพี่เปิดเต็มที่เลย คือไล่น้ำมาแค่นี้แหละครับไม่มีอะไร
อันนี้มันเกิดจากอะไรคะทำไมมันถึง
ถ้าลักษณะเป็นอย่างนี้คือน้ำแห้ง
น้ำมันแห้ง
ใช่ครับน้ำถังแห้งเพราะตัวนี้มันจะดูดจากถังตลอดถ้าเกิดน้ำประปาไม่ไหลน้ำตัวนี้แห้งปุ๊บมันจะดูดอากาศมาพออากาศมาปุ๊บเราจะมาทำงานใหม่แล้วก็ต้องมาไล่อย่างนี้แหละครับ
อืม
ครับทีนี้พอลักษณะอย่างนี้เราก็เสียบปลั๊กเลยครับแล้วก็รอฟังมัน นะครับตอนนี้เราผมปิดน้ำตัวนี้ไว้นี่ฮะลักษณะนี้คือเครื่องทำงาน
ใช่ค่ะมันต้องเป็นแบบนี้
ใช่ครับแต่ต้องปิดตัวนี้ไว้นะครับให้มันตัดก่อน
<laughs> อ๋อ
โอเคครับนี่คือเครื่องปกติเครื่องไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่า เครื่องมันดังแบบเมื่อกี้กับมันไม่ตัดนี่แสดงว่าเครื่องมีปัญหาครับ
ใช่ค่ะเพราะอันนี้คือมันเป็นอาการแบบประมาณอาทิตย์ที่แล้วค่ะคือปกติเราอาบน้ำไปเครื่องปั๊มทำงานมันจะต้องตามเรามาทันทีใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อ น้ำกับ ใช่ครับ
อันนี้เราอาบไปปุ๊บเราไม่ได้ยินเสียงน้ำมันเดินเลย
เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ถ้าเปิดตัวนี้ก็จะจ่ายทั้งบ้านครับพวกวาล์วพวกนี้ก็ใช้ได้ปกติครับ
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าเวลาทำเราต้องปิดมันไว้ก่อน
ต้องปิดเพื่อ test ว่าเครื่องมันตัดไหม
อ๋อ
ถ้าเครื่องไม่ตัดก็ต้องดูที่เครื่องก่อนที่จะจ่ายน้ำไปครับ ให้กักน้ำมันไว้ให้มันดูตัวทำงานของมันก่อนเนี่ยตอนนี้ก็คือ ลองเปิดก๊อกตรงนี้ก็ได้ครับเปิดเลยครับ
แต่ไม่ได้ซื้อไม่
ครับเปิดแรงๆเลยครับเปิดให้มันทำงานครับ
ได้
ครับปิดนะครับ ถ้าเปิดทำงานปิดคือเครื่องตัดก็ปกติไม่มีปัญหาครับ มันยังไล่มันยังมีอากาศเดี๋ยวพวกอื่นๆเราก็ไปไล่พวกอยู่ที่ปลายๆแล้วก็ไปเปิดไล่ให้หมดเลยครับ
ต้องเปิดทุกก๊อกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ไปมันก็ยังมีอากาศค้างอยู่ในท่ออยู่เครื่องก็จะทำงานนานหน่อย
อืม
จนกว่าน้ำจะไปอัดเต็มในท่อนู่นแหละครับ
คือเปิดทุกห้องเลยเดี๋ยวนี้
แต่นี่ก็ปกติเครื่องไม่เป็นไรครับ
คือเปิดไล่ทุกห้องเลย
ครับเปิดเลยเปิดก๊อกที่ไกลที่สุดก็ได้ครับก๊อกเดียว ก๊อกห้องข้างหลังนะครับ
อ๋อ
แล้ววันนี้เวลาเปิดน้ำเปิดน้ำหน่อย